สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีดาวใหญ่สองดวงย้ายราศีครั้งใหญ่ นั่นก็คือดาวมฤตยูกับดาวเสาร์นะคะ ซึ่งก็ได้ยกย้ายกันไปแล้ว แต่ว่าการย้ายของดาวดวงใหญ่นั้นจะยังไม่หยุดแค่เพียงเท่านี้ เพราะว่าในเดือนเมษายน ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัว ดาววาสนาของชาวลัคนาราศีมีน ก็จะย้ายราศีอีกเช่นกัน ก็แน่นอนนะคะว่าพอดาวประจำตัวของเราย้ายตำแหน่งก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนแนวคิดไปจากเดิม ซึ่งแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนามีนราศีมีนมั่นใจได้เลยนะคะว่าการย้ายครั้งนี้ของดาวพฤหัสบดี จะนำมาซึ่งความราบรื่น ความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ส่วนการโคจรโยกย้ายของดาวดวงอื่นๆที่เหลือในเดือนเมษายนนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีมีน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้ค่ะ โดยช่องของแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา ดังนั้นถ้าหากรู้ลัคนาขอให้เน้นดูที่ลัคนาเกิดเป็นหลักก่อนนะคะ แต่หากท่านใดที่อาจจะไม่ทราบลัคนาไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมีนรับฟังคำพยากรณ์แทนได้เช่นกันค่ะ เอาล่ะชาวลัคนาราศีมีนคะ ถ้าคุณได้มองจากรูปดวงนะที่แม่หมอได้ทำกราฟิกเอาไว้ให้ คุณจะพบว่าดาวโดยส่วนใหญ่ในเดือนนี้เนาะจะไปโคจรจะไปกระจุกตัวรวมกันอยู่ในภพกระดุมพระของคุณค่ะ และกระดุมพระก็เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทอง การหารายได้และก็ต้องยอมรับนะคะว่าในราศีเมษนั้นจะมีทั้งดาวคู่มิตรใหญ่จะมีทั้งดาวคู่ศัตรูเขาโคจรกุมกันอยู่ ก็ถือว่าชาวมีนคุณจะมีทั้งในโอกาสที่จะได้เงิน และขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะเสียเงินด้วยนะคะ แต่เอาล่ะชาวมีนอย่างน้อยที่สุดในวันที่แปดเมษายนค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณแล้ว และเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เข้มแข็งมีความมั่นคง โคจรเป็นเกษตราธิบดีในราศีพฤษภ และเมื่อดาวศุกร์โคจรเป็นสามแก่ลัคนานะชาวมีน จะมีตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์กับดวงชะตาของคุณค่ะ สุขสามเจริญลักษณ์ยศยิ่งพระยาแฮ ชาติอื่นแม้ต่ำต้อยยกให้เสมอพง และก็สำหรับดวงปทุมเกณฑ์นี้นะคะ ก็ย่อมจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะเป็นที่รักที่ชอบของผู้คนทั้งหลาย เจ้าชะตาจะรุ่งเรืองจะมีความสุขความเจริญ จะประสบความโชคดี มีผลสำเร็จในชีวิต และเมื่อดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีพฤษภนั้นจะเป็นทั้งเกษตราธิบดี เป็นทั้งปทุมเกณฑ์แบบนี้ ก็เบาใจได้เลยค่ะว่าชาวมีน ในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักจะอยู่ในจุดที่คุณพอใจ เอาล่ะ หลายคนจะมีโชคดีจากการเดินทาง อาจจะได้รับมรดกได้สินทรัพย์จากผู้ใหญ่ บางคนก็อาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ จะได้เงินเพราะความรักความเสน่หา ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะชาวมีน นับตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปนะ จนไปถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะ หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณ และก็ยังมีตำแหน่งเป็นมหาอุจอีกด้วย ดังนั้นก็แปลว่าชาวมีนคุณมีโอกาสจะต้องเสียเงิน หรือจะมีรายจ่ายจำนวนมากเข้ามา ฟืนไฟและความร้อนอาจจะเป็นโทษ ทำให้ทรัพย์สินสมบัติเสียหายได้ บางครั้งบางคราวเจ้าชะตาก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคมการเดินทาง การท่องเที่ยวก็ได้นะคะในช่วงนี้ แต่เอาล่ะในความหมายด้านดีนะ แปลว่าชาวมีนก็มีเกณฑ์จะได้เงินมาจากการต่อสู้แข่งขัน การประกวด การประมูลงานนะคะ และอะไรก็ตามที่เราต้องไปแข่งขัน ไปต่อสู้ ไปฝ่าฟันมาก่อน จะกลายเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับคุณ เอาล่ะ ถึงแม้ว่าดาวอริจะมีกำลังในเรือนการเงินของคุณก็จริง แต่ดาวอังคารนะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนในช่วงนี้ จะโคจรไปได้ตำแหน่งเกษตรสลับเรือนกับดาวพุธดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเยอะก็จริงค่ะ แต่ชาวมีนคุณจะยังหาเงินหมุนเงินมาได้อยู่ และถ้าประสบปัญหาใดๆคุณจะหาวิธีแก้ไขมันได้ บางคนจะมีโชคดีเกี่ยวกับทรัพย์สิน การแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุน หรือในบางท่านเนาะจะได้ที่บ้าน ได้คนในครอบครัวมาช่วย support ในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะและก็มาถึงไฮไลท์ที่สำคัญมากๆของชาวลัคนามีนราศีมีนในเดือนนี้ นั่นก็คือในวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ดาวพฤหัสบดีดาววาสนา และดาวการงานของคุณกำลังจะยกย้ายราศีครั้งใหญ่ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี ก็สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นเนาะในทางโหราศาสตร์ไทย ก็เรียกได้ว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวบุญดวงใหญ่หมายถึงการเจริญเติบโต การขยับขยายความโชคดี เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ ก็ถือว่าสำหรับดาวพฤหัสบดีแล้วนะ เป็นดวงดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาสูงมาก และการย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษครั้งนี้นะ ดาวพฤหัสจะโคจรมีมาตรฐานเป็นราชาโชคก็ถือว่าดวงดาวจะให้ผลนะคะ ในลักษณะของความราบรื่น ความสะดวกสบาย การได้อะไรมาแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนัก และเมื่อดาวเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ย้ายมาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินของคุณ นั่นก็หมายความว่าดาวบุญดวงใหญ่ได้ย้ายมาหนุนส่งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนค่ะนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนไปเป็นเวลาประมาณอีกหนึ่งปี ถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวมีนทั้งหลาย จะมีกระแสเงินสด จะมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามา จะมีเงินให้ได้ใช้ได้จ่ายแบบไม่ขาดมือ หลายคนจะได้เงินจากสติปัญญา จากความรู้ความสามารถ และในบางครั้งบางคราวยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเงินทอง รวมไปถึงนะคะ จะช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้ หลายคนถือว่าจะได้โชคก้อนใหญ่ จะได้เงินก้อนโต หยิบจับทำอะไรจากนี้ไปก็จะสำเร็จ แปลเปลี่ยนเป็นรายได้ เป็นเงินเป็นทอง หลั่งไหลเข้ามา เมื่อดาวพฤหัสเป็นสองแก่ลัคนา ถือว่าเป็นศูนย์พาหะนำทางชีวิตจากนี้ต่อไปเจ้าชะตาจะคิดแต่หาเงินหาทอง หาความมั่นคงความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ก็นับว่าตัวของชาวมีนจากนี้ไปเนาะจิตใจความคิดจะไปจดจ่อกับการทำงานกับการสร้างรายได้ จะอยากมีเงินในบัญชีเยอะๆ อยากมีความมั่นคงในชีวิต แต่แม่หมอก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าพอดาวพฤหัสย้ายปุ๊บปั๊บแล้วไม่ใช่ว่าเราจะสามารถรวยกันในชั่วข้ามคืนได้เลย เพราะในเรือนการเงินของชาวมีนในตอนนี้จะยังมีดาวพระราหูค้นทรัพย์อยู่ ดังนั้นอดทนอดใจรออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคม ดาวพระราหูจะไม่ค้นทรัพย์ของคุณอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นในช่วงที่เรารอให้ดาวพระราหูย้ายออกไป ชาวมีนก็ไปคิดทบทวน ไปวางแผนไปพัฒนาตัวเอง หรืออาจจะไปลองเริ่มต้นทำอาชีพเสริม เรียนรู้ไปก่อน เตรียมตัวของเราให้ดี เมื่อจังหวะและโอกาสแห่งความร่ำรวยมาถึง ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้คว้าเงินก้อนโต จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่กันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ในด้านการงาน ดาวการงานของชาวมีนจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน ในวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ก็นับว่าหลังจากสงกรานต์เป็นต้นไป พอยต์หลักประเด็นหลักในการทำงานของคุณจะมีเรื่องของรายได้เข้ามามีส่วนในการกำหนดความขยัน เอาล่ะสำหรับบางคนจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปหางานใหม่ที่ให้เงินเดือนเยอะกว่าที่เก่า หรือถ้าหากใครที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายแล้วคุณรู้สึกว่ามันขายไม่ดี มันไม่ตอบโจทย์นะคะ ก็แปลว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องไปมองหาสินค้าใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่ามองหาตลาดใหม่ๆ ให้กับธุรกิจกิจการของคุณ แต่ใดๆก็ตามนะคะ แม่หมอมองว่าทิศทางการงานของชาวมีน จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าดาวพฤหัสได้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะคะดังนั้นใครที่คาดหวังในเรื่องของการเติบโตนะคะ ในงานที่ทำอยู่ คุณก็มีเกณฑ์สำเร็จในสิ่งที่หวังเอาไว้ การเรียนการศึกษาจากนี้ไปจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยความราบรื่น เอาละหลายคนจะได้รับโอกาสเกี่ยวกับงาน จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายอยู่นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวศุกร์ได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังนะคะ และถือว่าดาวบุญยังหนุนส่งดวงชะตาของคุณอีกด้วย ดังนั้นแปลว่าจังหวะทางการเงินจะดีขึ้นมามาก และตัวคุณเองก็จะไปมุ่งมั่นหาเงินหารายได้ ในบางคนก็จะมีเกณฑ์ได้รับข้อเสนอที่ดี มีงานให้ทำ มีรายได้ใหม่ๆมาเติมใส่กระเป๋า แต่ชาวมีนคะในช่วงเดือนนี้ คุณจะต้องระวังคนใกล้ชิด คนไว้ใจ อาจจะเข้ามาโกงเงิน หรือว่ามาหลอกเอาผลประโยชน์จากคุณ ดังนั้นเนาะช่วงนี้ใครมายืมเงินคุณก็ตามต้องเซโนต้องปฏิเสธไปเลย พูดไปเลยก็ได้ค่ะว่าหมอดูทักว่าห้ามให้ยืมเนาะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าชาวมีน คุณยังอยู่ในจุดที่โดดเด่นกว่าใคร คุณจะเป็นลัคนาราศีที่บุญกุศลยังหล่นทับ จะได้โชคก้อนใหญ่ จะได้เงินก้อนโต เพราะว่าคุณมีดาวพระเกตุโคจรเล็งลัคนาอยู่ และดาวประจำตัวของคุณก็ย้ายไปเป็นราชาโชค ดังนั้นนะคะ ชาวมีน ใครที่อาจจะชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เน้นซื้อเลขที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดนะคะ แต่ถ้าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบเล่นหวยไม่ชอบซื้อหุ้น โชคลาภของคุณก็อาจจะมาในรูปแบบของการได้รับมรดก หรือจะได้ทรัพย์โดยเสน่หาแทนก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ย้ายไปโยกหน้ากับลัคนาโคจรเป็นปทุมเกณฑ์กับดวงชะตา ก็ถือว่าชาวมีนจะมีเสน่ห์ จะเป็นที่รักใคร่ต่อผู้คนทั้งหลาย คนโสดก็มีโอกาสจะได้พบรักจากคนใกล้ตัว เพื่อนฝูงสังคมจะทำให้ได้รู้จักกัน หรือบางทีนะคะ คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนยกระดับมาเป็นคนรักก็ได้ และในท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วนะ ความรักต้องบอกเลยค่ะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ในบางคู่จะได้เงินทองได้ของขวัญจากคู่ครองแบบเซอร์ไพรส์ เพศตรงข้ามจะนำโชคลาภเงินทองมาให้ หรืออยู่ดีๆนะแฟนก็จะโอนตังโอนเงินมาให้ก็ได้ แต่ในคู่ใดก็ตามนะชาวมีนที่อาจจะมีปัญหาสะสมมาก่อนหน้า เดือนเมษายนนี้พยายามพูดให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าดาวพุธจะไปเจอคู่ศัตรูแบบดาวพระราหูค่ะ มันก็อาจจะส่งผลให้มีในเรื่องของการไปต่อปากต่อคำ การที่พยายามจะเอาชนะกันด้วยคำพูดคำจาแบบประชดประชันกันก็ได้นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะ เอาล่ะในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีธาตุไฟ ดังนั้นชาวมีนจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของความใจร้อน อารมณ์ร้อน หรือว่าในช่วงนี้เนาะคุณจะรู้สึกหงุดหงิดได้ง่ายแบบไม่รู้สาเหตุค่ะ ดังนั้นทำอะไรก็ตามอย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ และก็ต้องระวังภัยที่มาจากความร้อนนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนลวกนะ น้ำมันกระเด็นใส่ ไฟฟ้าฟืนไฟต่างๆภายในบ้านก็ต้องตรวจสอบกันให้ดี ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อย ดับธูปดับเทียนให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านนะคะ ในส่วนวันที่โชคไม่ค่อยเข้าข้าง ชีวิตอาจจะต้องไปเจอกับคนที่ปากไม่ดี จะได้แก่วันที่ สอง สาม หก เจ็ด แปด สิบห้า สิบหก ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ สามถ้วย The Devil และแปดคทา เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะ ไพ่ใบแรกของคุณในเดือนนี้เป็นไพ่สามถ้วยค่ะ ดังนั้นเนาะเมษายนก็น่าจะเป็นเดือนแห่ง บรรยากาศของการสังสรรค์ การกินเลี้ยงนะคะ หรือบางทีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ไปพบปะพบเจอ ไปติดต่อกับผู้คนมากขึ้นค่ะบางคนก็อาจจะได้ไปกินของอร่อยนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จบางอย่างก็ได้นะคะ ส่วนเดวิลนะคะที่เข้ามาเป็นใบกลาง แน่นอนค่ะว่าในบรรดาที่ผู้คนเราได้ไปพบปะพบเจอไปพูดคุย ก็ย่อมที่จะมีทั้งคนดีและคนที่ไม่ดี ดังนั้นชาวมีนจะต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง การถูกแทงข้างหลัง ระวังในเรื่องของความเชื่อใจไว้ใจ จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบก็ได้ ส่วนไพ่แปดคทาที่เข้ามาเป็นใบสุดท้าย ก็จะเป็นไพ่ที่หมายถึงการขยับขยาย การมีทางเลือกที่มากมาย และการที่ดาวประจำตัวของคุณได้ย้ายราศีในรอบนี้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวมีนจากนี้ต่อไป จะได้เรียนรู้ จะได้มองเห็นโอกาสมากมายเต็มไปหมด คุณจะค้นพบว่าอะไรคือเป้าหมายในชีวิต อะไรคือความหวังความฝันที่จะพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเก่าและแปดคทาในอีกความหมายก็ยังหมายถึงการที่ชาวมีนจะได้เดินทางจะได้ไปในสถานที่แปลกใหม่ หลายๆคนนะคะก็อาจจะได้ไปชาร์จแบตเติมพลังให้กับตัวเอง ด้วยการเดินทางท่องเที่ยวได้ไปต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะคะที่ให้เกียรติเนาะสละเวลาช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันเขียนคำแนะนำคำติชมนะคะ อาจจะทักทายแม่หมอมาใต้คลิปโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ